Little, little one.
กินเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่อื่น ไม่รู้ที่ไหน <laughs> รอดู
Hey. I see, little dragon. Look real, huh? Is it real? Cannot touch. นี่เป็นมิวเซียม นี่เป็นพืช
Park along the drive, campground, overlook, right? Stone shelter, go left. Stop, Archie. Right.
Hi, come here. Watch for car.
Where's a bar?
นี่ไงไปนี่ไงเอามา Go, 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 go. I see. Mm. Not yet, honey. After we walking. Yeah, we walking down there.
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า Pikes Peak State Park นะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะ <laughs> เพราะว่านั่นจะไปถ่ายรูปกันไว้ นั่นแหละ เพราะไปหลายที่จะงงชื่อไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาอยู่ที่แม่น้ำมิสซิสซิปปีเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดนะคะ แล้วก็มีแบบเขาเรียกประวัติยาวนานมากเนี่ย museum ที่ไปที่ถ่ายรูปมาเมื่อกี้นะคะ ที่เราไป ใช่ ตอนนี้ก็มาดูอีกที่หนึ่งห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง เอ้ย สิบสอง นาทีไม่ไกลมาก
ตรงนี้น่าจะเป็นวิว ใช่ ไปดูสิ โอ้
Mama, where is our house?
I don't know. Can you see?
A blue house over there?
มี trail อยู่ข้างๆแม่น้ำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเดินไปดู waterfall
The waterfall is right there.
ใช่ waterfall อยู่ตรงไหน
Um,
อื ม
the bridge is right here, and the waterfall is right here down the bridge.
อ๋อ โอเค โอเค ไปดูสิน่าจะถูกหรือเปล่านะ Overlook เดินลงมาต่อไปก็เลี้ยวซ้ายนะ Good boy อาชี Good boy เรากำลังเดินลงมาจากบันไดเมื่อกี้ที่ถ่าย มีเด็กเหมือนกัน โอ้โห บันไดเยอะมาก สุดๆ บันได กี่ร้อยขั้นเนี่ย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อืม อ่านว่าอะไรวะ Miotis Trail อ่านไม่ออก อันนี้ อันนี้อ่านว่า Bridal Veil Trail อะไรสักอย่าง
Mm-hmm. As slow as we can. Oh, this is the water.
Yeah, but there's not there's not much of it.
Mm-hmm. <laughs> Oh, from here. มันจะมาจากตรงไหนเนี่ย น้ำไหลลงไปข้างล่างได้ยินเสียงน้ำละ ตามไปดูสิ น้ำไม่มีเลยทางนี้
Water. Slow down เจอน้ำแล้ว แหล่งที่ได้ยินเสียงน้ำก็คือกระจิ๋มหนึ่งเมื่อกี้นะคะ <laughs> ไอบีหลับอยู่ แล้วก็ตื่นนะตื่นตื่นหลับหลับก็กินนม ธรรมชาติ เดินจะได้ผอมค่ะ ตอนนี้บวมมากที่สุดในชีวิต ไม่เคยบวมมาก่อนขนาดนี้ จาก สี่สิบเก้า ตอนนี้เป็น หกสิบสี่อ่ะ อ่า ก็คือบวมมากๆ ช่างมันเดี๋ยวมันก็ลดแหละ ให้เด็กๆเดินได้กันก่อน ก็แม่มีเวลาลด ถึงแล้วเหรอ
Noah. That's good.
โอเค เมื่อกี้แบบปาวิ่งไป เราไม่วิ่งนะ <laughs> ดีนะข้างบนมันไม่มีอะไร ทีนี้เรามาดูตรงน้ำตกเล็กๆกันนะคะ ตื่นแล้วเหรอ หญิงน้อยของแม่ หืม โอ้โอ้พี่น่าไปไหน อ้าว พี่น่าไม่ลงมาตรงนี้เหรอลูก Little little one โอเค นั่นไงน้ำตกน้อยๆกระจิ๋วหริวของเรานะคะ เบบีก็ตื่นพอดี หน้าฝนน่าจะมีเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้เนาะ เรากำลังจะกลับโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเดินกลับนี่น่าจะทรมาน เพราะขาลงนี่มันบันไดลงใช่ไหม ขากลับนี่ <laughs> เดินขึ้น น่าจะเหนื่อยน่าดูเลย กลับแล้วค่ะ
Mine,
Hey, dude. Archie, come here. เดินกลับแล้วค่ะ แต่ว่าจะนาน่า your water here. แต่ว่าฉันเดินกลับอีกทางนึง ให้พี่กินด้วยนะ
ยังมีวอ
เออ ก็รู้แล้วไง ก็แบ่งให้พี่กินด้วย แก อาชินใจดี ใจดีแบ่งให้ลาน่ากินอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม เนาะ
โมโห
พอแหละลูก โอเคค่ะ
Little baby girl. You lost your mommy.